ก็บอกผ่านนิดหนึ่งถ้าใคร เอ่อเขาเรียกว่าเสียชีวิตจากการ ติดโรคระบาดจากโควิดนะ ทางคณะสงฆ์ของจังหวัดสระบุรีธรรมยุตนะวัดที่มีเมรุนะ ก็ให้ญาติโยมใครที่ญาติของใคร ที่ต้องการเผา ก็ให้มาได้ที่จังหวัดสระบุรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่าย นะไม่ต้องถวายพระไม่ต้องถวายบำรุงเมรุวัดไม่ต้อง ไม่ต้อง ก็มีแต่การเดินทางของโยมเองทุกอย่างวัด ทำให้หมด ในนามของคณะสงฆ์ คณะสงฆ์สระบุรีธรรมยุต ก็จะ ช่วยกันเขาเรียกใช้เป็น สาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์นะ ถ้าใคร ไม่มีเงินอะไร ก็กระจายข่าวไปได้บอกว่า สระบุรีของ คณะสงฆ์วัดธรรมยุตที่มีเมรุนะ ให้ ให้มาเผาได้ไม่ต้องเสียไม่ว่าค่าฟืนค่าน้ำมันค่าอะไรไม่ต้อง มีแต่ว่าให้เดินทางมานะ ประสานผ่านทาง เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขอะไรมา หรือว่าโทรไปที่สำนักพุทธ นะประจำจังหวัดสระบุรีนะ โยมก็ไปเปิดดูค้นหาที่สำนักพุทธ ประจำจังหวัดสระบุรี แล้วก็อยู่จุดไหนที่ ที่ใกล้เราก็เลือกเอา ในวัดของการปกครองคณะสงฆ์สระบุรีธรรมยุตนะ ซึ่งอาตมาเป็นเจ้าหน้าจังหวัดก็จะเป็นประธานในการดูแล เรื่อง การ สาธารณสงเคราะห์ สาธารณกุศล นะแต่ทำในนามของคณะสงฆ์ ของสระบุรีนะ เพราะช่วงนี้ทุกคนก็กำลังลำบากกัน ถึงเวลา โยมตักข้าวให้พระฉันทุกวัน ถ้าบาตรยังมีข้าวเราก็ต้องเอาข้าวให้โยมได้ทาน นี่คือสิ่งที่เราเกื้อกูลกันมาตลอด บ้าน วัดโรงเรียน เรียกบวรนะเอานะรับพรกันนะ ติดต่อไปที่ไหนก็สำนักพุทธประจำสระบุรีได้นะเบอร์โทรโยมไปหาดูนะ ขี่ปั๊บก็จะมีเรา ติดต่อใคร เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาก็ประสานมาเองนะ